อย่างเกี่ยวพยายามเกี่ยวจะเอายังไม่ลงแต่เด้งขวาไปก่อน ไวไฟดัน แทงขวาไปทีนึง สลับแทงซ้ายเพชรดำก็แทงขวาตั้งกำแพงขวาไว้ อย่างดูดีเอ้า อย่าแรงๆมวยใหญ่132 ปอนด์หูสลับแทงตรงนี้เกียรติคม หิวแทงซ้าย น้ำเงินเนี่ยเพชรดำ สอสุเรศหรือเข้มมวยไทยอ้าวยกนี้เกียรติคมเร่งแล้วอ้าวดูของดีแน่นอน มีอะไรใส่ให้หมด มีอะไรใส่ไม่ต้องยั้ง ทุกอย่างทุกอย่างโอ้เสียงเคาะ อ้าวลุยกันเลย ต่อยให้คุ้มค่า เพราะว่าคู่นี้เนี่ยค่าตัวในหลายหมื่นนะ ทำเพื่อพี่น้องชาว เขาจะเที่ยงเหนือ เปิดเกมบุกเกียรตินิคม ปกตินี่เป็นมวยตั้งรับจับทางวันนี้ยกสี่นี่เปิดเกมเลย ดูว่าต้นเกมบนเก่าไหม อยู่ที่การยืนระยะ อยู่มา ขยับเร็วเลย ต่างคนต่างแทงต่างคนต่างยัด โอ้เข้า พอ ระยะประชิดเนี่ย เพชรดำก็ตั้งแล้วก็ เดี๋ยวผมล็อกมา แล้วชูมือไปทางด้านเพชรดำเข้มมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะเกียรตินิคม ว.เพชรพูล